ดวงประจำวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มี Wheel of Fortune มีเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิต พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทอง ทรัพย์สินรายได้เกิดความมั่นคงขึ้น มีโอกาสรับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้าง มีแนวทางอย่างไร มีอะไรที่ควรระวัง มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ปัญหา อุปสรรค แนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้ดวงมีจุดเด่น มีจุดเปลี่ยน มีโอกาส มีการที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ และมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Justice นะครับ Justice คือเรื่องของกฎหมายเรื่องของการทำสัญญา การเจรจา การทำสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกต้องให้ดีขึ้นได้นะครับ ไม่ว่าอะไรที่เคยผิดพลาดมาก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับเรื่องสัญญา เกี่ยวกับเรื่องของความไม่เข้าใจ เกี่ยวกับข้อตกลง วันนี้นะครับ มีโอกาสในการที่จะปรับแก้ไข เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ให้ความ แนวทางนะครับ ให้แนวทางของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ให้คำแนะนำก็จะทำให้ท่านได้สิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับ รวมทั้งการทำสัญญา การเจรจา การ สร้างงานสร้างอาชีพใหม่ๆ ก็จะมีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สองเป็นพระสังฆราชนะครับ เรื่องของ โอกาสนะครับ มีการเรียนรู้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น การงานก็จะผ่านอุปสรรคได้ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ หรือไม่ก็จะได้เรียนรู้สร้างบุญสร้างกุศล ผ่านอุปสรรคได้พบกับแนวทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับ เป็นชาริออตนะครับ เป็นช่วงเวลาของการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ บางคนก็เดินทางไกล ทีนี้ในช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ไม่ว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ ศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส แนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับมีโอกาสมีโชคลาภมีชีวิตที่มีความมั่นคงขึ้นมีความรักที่ลงตัวครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของการเริ่มต้นที่ดีไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาการเจรจาการตกลงสร้างงานสร้างอาชีพซื้อขายหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือรวมทั้งเรื่องของบุญกุศลก็จะส่งให้ท่านได้รับสิ่งใหม่ๆนะครับเริ่มต้นปีใหม่ในช่วงเวลานี้ดีนะครับงานเด่นการเงินก็จะดีขึ้นความรักยังตัวลงตัวด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับเรื่องของโชคลาภโอกาสก็กำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้นะครับมีความพร้อมพร้อมในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพเหมือนกับว่าเราชาร์จไฟเติมพลังมาเต็มที่นะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่าท่านจะทำหรือไม่ทำนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชา ถ้วยนะครับราชาถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกบางทีก็อาจจะอ่อนล้าอยู่กับช่วงเวลาของการเดินทางการที่มีงานมีงานฉลองอะไรเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับสับสนนิดนึงว่าจะทำอย่างไรจะเลือกอะไรแบบไหนต่อไปในอนาคตนะครับนี่เป็นเครื่องเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น Magician นะครับเป็นเรื่องของความรู้ความสามารถพี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ยังเด่นนะครับเรื่องของโอกาสต่างๆก็งานจะเด่นขึ้นนะครับงานที่อาศัยประสบการณ์ความรู้ต่างๆที่มีมารวมทั้งความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ก็จะเป็นโอกาสดีสำหรับชาววันจันทร์ที่จะมีงานได้สร้างงานประสบผลสำเร็จมีชื่อเสียงมีคนยอมรับบางคนก็จะเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับและมีรายรับรายได้ที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่าจุดด้อยจุดอ่อนก็คือว่าจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น The Fool นะครับ The Fool คือการเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจนะครับหรือไม่ก็อารมณ์อารมณ์ยังเพลิดไปอยู่กับการฉลองอยู่นะครับอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มงานประจำเท่าไหร่นักอาจจะมีงานที่เข้ามาคือเรื่องของการงานที่มันเป็นจ็อบเป็นฟรีแลนซ์นะครับมี งานส่วนนี้เด่นขึ้นมานะครับบางทีก็อยู่ในช่วงเวลาของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานนะครับนี่เป็นส่วนของอารมณ์มากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นสามเหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงภาพรวมแล้วคือคนที่จะได้รับความสำเร็จในเส้นทางของการงานมีชื่อเสียงมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นน่าประทับใจขึ้นมาด้วยนะครับงานดีเด่นนะครับมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นเข้ามาด้วยเพียงแต่ว่าท่านอาจจะยังติดใจอยู่กับคำว่าการเดินทางการพักผ่อนการท่องเที่ยวการฉลองนะครับทำให้ยังไม่พร้อมที่จะทำงานก็เปลี่ยนไปได้เหมือนกันนะครับคือถ้าลงมือทำแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จที่ดีมากนะครับวันนี้ความรักอาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นักนะครับส่วนเรื่องของโอกาสโชคลาภวันนี้มีดีนะครับมีโอกาสมีโชคลาภครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ มีโชคลาภนะครับมีทรัพย์สินมีรายได้พลิกชีวิตนะครับแต่ว่าอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของความรักนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสี่เหรียญ เรื่องของการงานการเงินการบริหารการจัดการนะครับวันนี้เริ่มต้นนะคำว่ารอบคอบ จัดการบางระเบียบมีแบบแผนตรงนั้นตรงนี้จะลงทุนอย่างไรจะใช้จ่ายอย่างไรนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับการจัดการบริหารนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาววันอังคารนะครับมีจุดเปลี่ยนวันนี้กลับมาทำงานรับงานได้เงินมีชีวิตที่ดีขึ้นรับทรัพย์จำนวนมากมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาโดดเด่นได้นะครับนี่เป็นกงล้อของโชคลาภทรัพย์สินขุมทรัพย์และก็โอกาสต่างๆที่ดีมากนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นห้าถ้วยนะครับเรื่องของความรักเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความรักยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับอาจจะผิดนัดอาจจะไม่เข้าใจซึ่งกันและกันสิ่งที่ได้มาจากความคาดหวังเกี่ยวกับความรักไม่ลงตัวนะครับไม่ตรงปกไม่ตรงกับความต้องการนะครับมีข้อเปรียบเทียบมีความกลุ้มอกกลุ้มใจเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นสี่ถ้วยนะครับอารมณ์เกี่ยวกับความรักยังมาแรงนะครับคือไม่พอใจมีความทุกข์มีความกังวลนะครับพี่น้องชาววันอังคารนะครับต้องผ่านจุดนี้ให้ได้นะครับความเศร้าความทุกข์มีนะครับแต่ต้องมองให้ชัดๆว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ท่านได้รับมาวันนี้นะครับเกี่ยวกับความรักก็จะมีคุณค่าไม่น้อยเพียงแต่ว่าบางช่วงมองไม่เห็นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้ดวงมีจุดเด่นจุดเปลี่ยนเกี่ยวกับการงานการเงินและโชคลาภนะครับมีโอกาสดีในการที่จะได้รับงานใหม่ๆงานสำคัญสำคัญเปลี่ยนแปลงได้ชีวิตดีขึ้นเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงโชคลาภการเงินรับเงินจำนวนมากๆเลยนะครับแต่ว่าอาจจะ ติดติดอยู่กับความรู้สึกกับว่าความรักสิ่งที่ได้จากคำว่าความรักอาจจะยังไม่ตรงเป้าหมายทำให้ชีวิตไม่รื่นเริงเท่าที่ควรนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพุธครับวันนี้นะครับขยายงานสร้างงานสร้างโอกาสใหม่ๆได้นะครับแต่ว่าอาจจะมี ปัญหาที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือห้าไม้เท้านะครับวันนี้อาจจะมีความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันพุธวันนี้ติดต่องานเจรจาตกลงใดๆก็ตามขอให้ใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นเจ็ดดาบนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ควรระวังเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีใครบางคนมาสร้างปัญหามาทำให้เกิดความเสียหายมีความขัดแย้งนะครับก็ต้องรอบคอบระมัดระวังในเรื่องของการงานในเรื่องของการทำสัญญาด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็นแปดไม้เท้าโอกาสของการงานดีขึ้นนะครับวันนี้สามารถขยายงานได้เติบโตขึ้นต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเด่นขึ้นมานะครับมีโอกาสที่ดีในการที่จะได้บ้านได้ที่ดินได้เปลี่ยนแปลงได้สร้างบ้านสร้าง ที่อยู่อาศัยใหม่ให้เกิดความมั่นคงสวยงามต่อไปครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นเจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือเรื่องของความคิดที่อาจจะยังไม่ลงตัวกับเรื่องบางเรื่องนะครับเสียเวลาไปกับความคิดยุ่งยากโอกาสต่างๆยังมีเพียงแต่ว่ามองไม่เห็นเพราะคิดอยู่กับเรื่องบางอย่างที่ซ้ำซากวนไปวนมานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พุธนะครับวันนี้ดวงของการงาน เด่นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์งานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเด่นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับทรัพย์สินรายได้เริ่มดีขึ้นรวมทั้งมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาเรื่องบ้านเรื่องที่ดินแต่ว่ามีจุดที่ควรระวังคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทใครบางคนอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายๆรวมทั้งมีความไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะครับอาจจะมีความคิดสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องก็ต้องแยกแยะจัดการแก้ไขนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ชีวิตสมหวัง มีความสุขมีความสำเร็จมีกิจกรรมรื่นเริงและโชคลาภดีเยี่ยมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินี ดาบนะครับราชินีดาบคือปัญหาที่ยังตกค้างยังต้องสะสางมีการเลือกในการคิดการตัดสินใจปัญหาบางอย่างนะครับซึ่งก็อยู่ใน สถานะที่ยังสามารถทำได้จัดการได้แก้ไขได้นะครับเพียงแต่ว่าขอให้มีเหตุผลใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Lover นะครับประเด็นความรักนะครับวันนี้ชาววันพฤหัสบดีมีความรักนะครับมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับความรักมีการทุ่มเทเพื่อคนรักหรือไม่ก็ทำอะไรแบบมีความรักเต็มร้อยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นสามถ้วยนะครับสามถ้วยคือความสมหวังในการงานนะครับก็จะเด่นขึ้นมาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับมี อนาคตที่สดใสมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจงานใหม่ก็เข้ามาตลอดนะครับการเงินก็ดีเยี่ยมรับเงินนะครับและความรักก็สมหวังวันนี้มีงานรื่นเริงมีคนมาร่วมงานกันมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีเป็นราชา เหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภมีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงเงินไหลมาเทมานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงความรักมาแรงมากการงานโดดเด่นเป็นพิเศษไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีงานใหม่เข้ามาตลอดการเงินก็ดีมากมีโอกาสรับเงินตลอดเช่นเดียวกันนะครับความรักก็สมหวังและนอกจากนี้ยังมีงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงความสนุกสนานเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับโชคลาภทรัพย์สินรายได้ไหลมานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้การงานดีการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องต้องคิดต้องทำต้องตัดสินใจและมีปัญหาที่ควรระวังอยู่บ้างรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นหนึ่งเหรียญ โอกาสการเงินดีนะครับวันนี้เปิดเส้นทางให้เงินไหลเข้าบ้านนะครับเงินเข้ากระเป๋าเข้าบัญชีเงินดีนะครับวันนี้รับเงินนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับวันนี้การงานก็เริ่มดีขึ้นนะครับบางคนก็มีการเปลี่ยนแปลงรับตำแหน่งใหม่มีการเดินทางมีการย้ายที่ทำงานด้วยนะครับชีวิตเริ่มเดินหน้าต่อไปนะครับในเส้นทางของอาชีพการงานทั้งงานประจำและงานส่วนตัวนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นหนึ่งดาบนะครับเป็นเรื่องของสติปัญญาเป็นการตัดสินใจเหตุและผลมีอนาคตที่สดใสอยู่นะครับเป้าหมายชัดเจนลงมือทำแล้วท่านก็จะบรรลุเป้าหมายครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตนะครับเป็นห้าดาบนะครับเป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับจากใครบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตก็ต้องระวังไว้บ้างนะครับอาจจะเสียทรัพย์เสียชื่อเสียงหรือว่าผิดพลาดโอกาสตรงนั้นตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงดีมีการงานที่เริ่มดีขึ้นเด่นขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินก็เริ่มมีเงินไหลเข้ามานะครับส่วนการตัดสินใจมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะพุ่งไปข้างหน้าแล้วโอกาสก็จะประสบความสำเร็จนะครับวันนี้มีเรื่องที่ต้องระวังอยู่บ้างคือเรื่องของคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตมาร่วมงานหรือว่ามาพบปะหารือมาทำให้เกิดความเสียหายได้เหมือนกันนะครับก็ต้องระวังไว้บ้างก็จะเป็นการดีครับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้งานเด่นเงินดีนะครับสองจุดนี้เด่นนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดความทุกข์ความกังวลเกี่ยวกับความรักนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ สิบเหรียญนะครับวันนี้การงานการเงินดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพให้โดดเด่นขึ้นมาได้การเจรจาเกี่ยวกับธุรกิจการงานและการเงินก็จะประสบผลสำเร็จรับเงินจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับมีการวางแผนการจัดการการบริหารเกี่ยวกับการงานและการเงินที่ดีมากด้วยนะครับส่วนครอบครัวความรักยังเด่นนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับยังมีทายาทลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองเป็นราชินีพระจันทร์นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารงานประชาสัมพันธ์ความบันเทิงธุรกิจกลางคืนวันนี้สำหรับชาววันเสาร์นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจะประสบผลสำเร็จนะครับท่านจะโดดเด่นเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนเยอะนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาความเครียดความกังวลเวลาอยู่คนเดียวนะครับส่วนคนที่กำลังมองมองหาเรื่องความรักนะครับอาจจะมีความไม่เข้าใจกันได้มีใครบางคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักได้นะครับก็ต้องฝากไว้ให้ดูแลระมัดระวังในส่วนนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับมีเป้าหมาย เอาไว้พุ่งชนนะครับมีโอกาสประสบผลสำเร็จถ้าทำจริงจังนะครับเรื่องเร่งด่วนคือเรื่องของการดูแลลูกหลานบริวารเป็นพิเศษในช่วงนี้สำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นสี่ดาบนะครับ มีเรื่องสุขภาพที่อยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูด้วยนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับอาจจะเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้ก็ค่อยๆดูแลรักษาแล้วก็ไม่นานนะครับท่านจะกลับมาแข็งแรงได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงดีเกี่ยวกับการงานและการเงินนะครับมีรายรับมีรายได้มีการเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดมีการวางแผนการจัดการเกี่ยวกับการงานและการลงทุนการใช้จ่ายนะครับเป็นระบบมีความชัดเจนขึ้นสุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับจะเด่นเวลาทำงานท่ามกลางคนเยอะๆงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงการสื่อสารทั้งหลายทั้งปวงด้วยแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดเวลาอยู่คนเดียวนะครับรวมทั้งเรื่องของความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับสุขภาพค่อยๆฟื้นฟูและท่านจะกลับมาในโอกาสต่อไปนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับมหาพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวัง มั่นคง มั่นคงรุ่งเรืองกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ